ชั้นวางทีวีค่ะ ตอนนี้อยู่ในโรงงานเฟอร์นิเจอร์เสียงดังหน่อยนะ ชั้นวางทีวีค่ะ จะเห็นว่าที่ท่านเห็นเนี่ยจะมีสองขนาดเดี๋ยวจะบอกราคานะ อ่ะขนาดแรกนะ ข้างบนเนี่ยที่ท่านเห็นมันมีสองลายนี่เนาะจริงๆมีหลายลายให้ทักเข้ามาสอบถามนะ อันเนี้ยความกว้างอยู่ที่ร้อยห้าสิบหกเซนติเมตรกว้างอย่างนี้นะร้อยห้าสิบหกนะคะ ความสูงอยู่ที่นะคะ ความสูงอยู่ที่ อยู่ที่อ่าเท่าไหร่นี่ หกสิบหกสิบเซนติเมตรนะคะ ความลึกอยู่ที่สี่สิบเซนติเมตร ข้างบนแบบเนี้ยเราขายอยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท ส่วนข้างล่างเนี่ยความกว้างอยู่ที่ สอง เมตรนะ ความสูงเท่ากัน ความลึกเท่ากัน แต่ข้างล่างเนี่ยจะเป็น two two-tone จะมีทั้ง two-tone แล้วก็มีสีเดียวเหมือนกัน แต่ข้างล่างความกว้าง สอง เมตรเนี่ยขายอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ ข้างบน อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาทนะ ข้างล่าง สอง เมตรอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาท สนใจทักเข้ามาสอบถาม ถามราคา ถามขนาดนะคะ ถามสีได้เลยนะคะ พร้อมส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทักแชทเข้ามาได้เลยค่ะ